สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช้าหน่อยนะ มาแล้วท่านผู้ชมหนึ่งท่าน วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย จะ 11 โมงอยู่แล้ว เติ้ลยังเรียกว่าเช้าอยู่เลยนะ อ่ะ วันนี้ก็ จริงๆว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าวันนี้ปวดหัวนะ เพราะว่าเมื่อคืน นอนอยู่แล้วไฟมันดับ และแอร์มันก็ดับ แล้วมันก็หายใจไม่ออก ไม่มีอากาศหายใจนะ ร้อนก็เลยปวดหัวนะ นอนไม่พอนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเมนูราดหน้า เรียกว่าเป็นเมนูพิเศษแล้วกันนะ เพราะว่าปกติจะเป็นผัดผักธรรมดาใช่ไหม วันนี้เราจะทำราดหน้ากัน ก็เลยอยากอวดนะ <laughs> อยากอวดเมนูราดหน้าเท่านั้นเองนะคะ ก็ ใครมีคำถามก็พิมพ์เลยเนาะ เพราะว่า วันนี้อาจจะปิดรายการเร็วหน่อย ถ้าไม่มีคำถามเติ้ลจะปิดรายการนะคะ จริงๆแล้วอยากแค่มาอวดราดหน้าของเราเฉยๆ เอ้ยอย่าเพิ่งติดเตา <laughs> เรามาดูวัตถุดิบของเราก่อนนะคะ ราดหน้าของเรานะคะ เราจะไม่ได้ใช้เส้นนะคะ แต่เราจะใช้เป็น เห็ดเข็มทองนะคะ พอดีว่าซื้อเห็ดเข็มทองมาหลายวันละ กลัวว่ามันจะเสียก็เลยรีบๆกินให้มันหมดวันนี้แหละนะ 1ห่อเต็มๆนะคะ นี่นะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ ใช้แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วเห็ดเนี่ยก็ มีโปรตีนเนาะ เป็นผักที่เรา ใช้แทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ แล้ว ผักที่เราใช้ โดยปกติเขาจะใช้เป็นคะน้ากันใช่ไหม แต่อันเนี้ย เราใช้เป็นผักเคลนะคะ ผักเคลเป็นผักที่ตระกูลเดียวกันกับ ผักคะน้านั่นเองนะ ผักคะน้าเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ผักเคลก็เป็นฤทธิ์ร้อนเหมือนกันเนาะ ก็ให้สังเกตว่าแต่ผักเคลมันสวยเนาะ ใบมันจะหยักๆนะคะ แล้วก็มีสีเข้มเหมือนผักคะน้าเลย แล้วก็ที่ผิวมันเนี่ย มันเหมือนจะมีเป็นแป้งๆขาวๆเนาะ เหมือนผักคะน้าเลย แล้วก็ความแน่นของเนื้อผักอ่ะ มันจะแน่นเหมือนผักคะน้าเลยนะคะ มันจึงเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ผักเคลเป็นฤทธิ์ร้อนนะ แล้วก็ สมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่เราจะใช้ด้วยก็คือ กระชายนั่นเอง อันนี้ใช้กระชาย1หัวนะคะ สับละเอียดนะคะ ใช้แทนกระเทียมนะคะ และยังมี อีกหนึ่งโปรตีน คือเต้าหู้โมเมนนั่นเอง เฮ้ย ต้นลืมอ่ะ <laughs> ต้นลืมแชร์ไปในกลุ่ม มหัศจรรย์น้ำปัสสาวะนะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องใช้อันนี้เป็นตัวแชร์ แป๊บหนึ่ง ลืมแชร์นะ ขอโทษนะคะ ขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย เดี๋ยวขอแชร์ก่อน โอเค อ่ะ แชร์ไปในกลุ่มมหัศจรรย์น้ำปัสสาวะละ ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้คนดูน้อย เป็นเพราะว่าลืมแชร์นี่เอง อ่ะ คราวนี้เราจะมาเริ่มทำกันแล้ว เดี๋ยวลืมบอกไปว่า ผักคะน้า มีแคลเซียม เนาะ มีแคลเซียมสูงนะคะ เอ้ย ไม่ใช่คะน้า คะน้าก็แคลเซียมสูง แล้วก็ผักเคลก็เหมือนกันนะ เนื่องจากมันเป็นตระกูลเดียวกันกับคะน้าเนาะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ติดเตาแล้วก็ ใส่น้ำมันมะพร้าว เราใช้น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำมัน มะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วเราก็ ใส่กระชายสับลงไปเลย ระหว่างนี้เราก็เตรียม ทำ แป้งที่จะให้มันเหนียวเหนียวเนาะ อันนี้ใช้เป็น แป้งข้าวโพดนะคะ ก็ใช้ประมาณแบบว่า เฮ้ยมันกระเด็นอ่ะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ อุ้ยมีผงหลุดลงไป โว้ยกระเด็น อ่ะ กันมันกระเด็น ใส่เห็ดลงไปเลยละกัน มันจะได้ไม่กระเด็นนะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไป แล้วเราก็ ใส่ซีอิ๊วหวาน หรือใส่ซีอิ๊วดำก็ได้ ใส่เพียงเล็กน้อยเพื่อแต่งสีนะคะ นิดหน่อยพอนะ ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ไม่เกินกว่านี้เนาะ เราก็จะผัด เห็ด ให้มันเข้ากับกระชายก่อนนะ แล้วก็ให้มันเข้ากับซีอิ๊วหวานของเราก่อนเนาะ ซีอิ๊วหวานเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ไม่ควรกินบ่อยนะคะ รวมถึงเต้าเจี้ยวด้วย เพราะว่า พวกซอสปรุงรสพวกเนี้ย มันเป็นอาหารแปรรูปอย่างหนึ่งนะ มันผ่านการหมักเนื้อมันก็จะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ไม่ควรกินบ่อยนะ เดือนหนึ่งก็กินสักครั้งสองครั้งก็พอนะ ไม่ควรกินเยอะ เห็ดเราก็เริ่มสุกแล้ว เราก็เติมน้ำลงไป เพื่อให้มันเป็นราดหน้า เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่ง แล้วเราก็รอน้ำเดือดนะ และระหว่างรอน้ำเดือด ในถ้วยนี้เมื่อกี้เราเอาแป้งข้าวโพดใส่ลงมาแล้วนะคะ หรือใครจะใช้แป้งมันก็ได้นะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป นิดหน่อยเนาะ แล้วคนให้มันละลาย คนให้มันละลายเนาะ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์เอาไว้เลยนะ เดี๋ยวเติ้ลจะได้ตอบทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำในนี้มันต้องแบบว่า เดือดเดือดร้อนร้อนก่อนเนาะ รอให้น้ำในนี้มันร้อนจริงๆก่อน เราถึงจะใส่ แป้งลงไปนะคะ ต้นว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย อ่ะ ใส่เต้าเจี้ยวเลย เราควรจะเขย่ามันสักหน่อย ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่นิดเดียวนะ มันไม่ค่อยออก พอละ <laughs> ใส่วิญญาณเต้าเจี้ยว ใส่แค่ให้มันพอมีกลิ่นเฉยๆนะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วเราก็น้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะ เราหั่นเต้าหู้โมเมนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เด็ดผักเคลก่อนที่เหลือ ใส่ผักเคลลงไป ล้นกระทะอีกแล้ว แล้วก็ ปรุงรสอีกหนึ่งอย่างคือที่ขาดไม่ได้เลย ดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือเราใส่1 2ใส่แค่2หยิบนะ2หยิบเท่านั้น เพราะว่าเต้าเจี้ยวมีความเค็มแล้วนะคะ นี่น้ำมันยังไม่เดือดเลยนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะ วันนี้ต้องใช้กระทะใบนี้เป็นเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่เลยเที่ยงไง แล้วดวงอาทิตย์มันยังอยู่ตรงนี้ไง แล้วถ้าใช้กระทะสเตนเลสใช่ไหม มันสะท้อนแสงขึ้นหน้าเลย เดี๋ยวหน้าจะมืดนะ คือต้นเองอาจจะหน้ามืดเพราะว่าแสงมันแบบส่องเข้าหน้าตลอด นี่ก็ยังส่องอยู่นะเนี่ย อ่ะ คิดว่า ผักสุกแล้วเนาะ แล้วน้ำก็ แต่ต้นว่าน้ำน้อยไปอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเวลาเราต้มไปเรื่อยน้ำมันก็แห้งเนาะ คือต้นชอบกินราดหน้าที่มันมีน้ำเยอะๆหน่อย เร่งไฟหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นไม่สุกสักที เดี๋ยวเสียเวลาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ ไม่รู้ว่าพอเติ้ลเร่งไฟแล้วมันจะมีเสียงเข้าไปในโทรศัพท์หรือเปล่านะ เพราะว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เราแบบว่า เร่งกระแสไฟอ่ะ ไอแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะแบบมันจะดังอ่ะ มันจะทำปฏิกิริยากับสัญญาณโทรศัพท์นะ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาเลยเนาะ แล้วก็ คนไหนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ อย่าเรียกว่าใหม่เลยบางคนเนี่ยเข้ามาสักพักละถามจริงถามจัง บอกให้ไปซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นจากค่ายสวนป่านาบุญหนึ่งไม่รู้ซื้อจริงหรือเปล่าไม่รู้ซื้อแล้วหรือยัง แต่ยังถามนู่นนี่นั่นอยู่ คนเราเนาะถ้าได้แต่ถามนะคะ ไม่หายป่วยนะคะทำเลยนะคะ ทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นนะคะ อันนี้เป็นความจริงนะคะ จริงที่สุดเท่าที่จะจริงเลยนะคะ ทำแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ หลายๆคนเนาะไม่ทำจริงเนาะ ได้แต่ถามเนาะ ก็จะหายช้านะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่แป้งที่เราละลายน้ำเย็นลงไปเลย ใส่ไปแบบ โรยให้ไปทั่วๆเนาะ อันนี้แบบว่าไม่ได้เหนียวมากเนาะ เพราะว่า ใส่แค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบเหนียวมากก็ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะคะ จะใช้แป้งมันสำปะหลังก็ได้นะคะ หรือว่า ใช้แป้งข้าวโพดแบบเติ้ลก็ได้นะ คือแป้งมันกับแป้งข้าวโพดมันจะต่างกันตรงที่ ถ้าเป็นแป้งมันเนี่ย น้ำมันจะออกใส มันจะไม่ขุ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดน่ะ เวลาใส่ลงไปอ่ะ น้ำมันจะออกเป็นขุ่นๆนะ คือมันจะไม่ใสนั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเป็นกระจกก็คือ แป้งมันเปรียบเป็นกระจกใส แป้งข้าวโพดเปรียบเป็นกระจกฝ้า โอเค คิดว่าแป้งสุกแล้ว แล้วเราก็คนจนกว่าคิดว่าแป้งจนกว่าแป้งมันจะสุกเนาะ มันก็เริ่มเหนียวเหนียวหน่อยๆแล้วแหละ อ่ะอันนี้พอละ เพราะว่าทำแบบไม่เหนียวมากนะคะ เสร็จแล้วน่ากินมากเลยทีเดียวเชียว บอกเลยว่าน่ากินมาก นี่ น่ากินเยี่ยงนี้เลย มา งั้นเรามา ดูคำถาม ใครมีคำถามอะไรบ้างนะคะ พี่ดนบอกดีใจด้วยวันนี้มาชมไลฟ์สดทันนะครับ ถ้าทางจะไม่มีคำถามเนาะ ถ้าไม่มีคำถามอ๋อมีเนาะอ่ะ คุณกมลทิพย์บอกว่ากำลังจะลองปลูกเลยค่ะผักเคลกำลังจะถามฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็น พี่ดนถามว่าวันนี้ทำอาหารสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะเย็นเกินใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมเอาเป็นร้อนเย็นพันกันก็แล้วกันนะ เพราะว่า เห็ดเข็มทองมันก็เป็นฤทธิ์เย็นเนอะเต้าหู้ก็เป็นฤทธิ์เย็นเนาะ แล้วก็ผักเคลอ่ะถึงมันจะเป็นฤทธิ์ร้อนอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ มันร้อนพอประมาณนะ ไม่มีคำถามงั้นข้าพเจ้าขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายมากงั้น วันนี้จบรายการเลยแล้วกันนะแล้วก็เจอกันใหม่วันหน้านะคะโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ